น้ำนะคะทุกคน แต่มันอยู่ไกล มีหลายห้องให้อาบด้วยนะ ตอนนี้อามนก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยละ แล้วก็ยืนมาเก๊กถ่ายรูปแป๊บนึง ถ่ายรูปได้ทุกที่อ่ะ มีที่นอนปูให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีมุ้งกางให้ด้วย ฟีลเนี้ยอยู่สวนเวอร์ ตอนเนี้ยอามนกำลังจะไปตกปลากันนะคะทุกคน ทุกคนเห็นไหม มาฝึกงานเนี่ยโคตรชิล ใช้ชีวิตคุ้มมาก ม่วนขนาดอะกู้คน ลมกะแฮงอยู่เด้อ เอาจริงๆเลยนะ ทะเลอะสวยก็จริง แต่เดินบนทรายมันลำบากมาก ยกขาแทบไม่ขึ้นน่ะ ถ้าเราใส่รองเท้าเดินอะนะ ถ้าเราเดินเท้าเปล่าอะโคตรชิล ไม่ใช่แค่อามนสนุกคนเดียวนะทุกคน ไอกิจก็สนุกไม่น้อยกว่าอามนแหละ ตอนนี้พวกเรามาถึงกันแล้วนะ รู้สึกว่ามาถึงอะก็จะเย็นพอดี คงจะใช้เวลายกขานานเกิน แต่อามนรู้สึกว่าบรรยากาศยามเย็นเนี่ยดีมากเลยอะทุกคน อามนอยากจะบอกว่าเกาะที่อามนอยู่เนี่ยมีชื่อว่าเกาะละ ที่เนี่ยสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวสุดๆ เหมาะกับคนที่อยากจะพาครอบครัวหรือว่าแฟนมาเที่ยวมากๆ และอามนอยากจะบอกว่าพี่ก๊อตน้าสาวลุงเอ็นอะบริการดีแล้วก็เป็นมิตรมากๆเลยนะทุกคน โอ้ย ตอนนี้อามนพากย์ไม่ทันละ อาหารที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นกับข้าวมื้อเย็นของพวกเรานะคะ นี่แหละทุกคน อาหารทั้งหมดที่น้าสาวทำไว้ให้ อามนบอกเลยนะ มาอยู่ที่เนี่ยได้โปรตีนมาแบบจุกๆอ่ะ มาค่ะทุกคน มากินข้าวนำกันจ้า อามนบอกได้คำเดียวเลยว่าอร่อยมาก กินข้าวลากก็จะสวมไฟฉายอยู่เนาะพี่เป้เนี่ย ตอนนี้อามนก็จะขอตัวไปก่อนแล้วนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ